สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่แอนสิพามาเบิ่งสวนหน่อยๆ ค่ะ สิมารีวิวสวนให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่ หลังจากฝนตกช่วง 10 โมงเช้า ตอนนี้ 11 โมงค่ะ มันก็เลย พอแต่ฝนตกแล้วมีแดดออกมาแม่นจ้า มันเลยเฮ็ดนี่แหละเป็นที่เฮ็ดให้ต้นไม้ต้นไหลใหญ่ก็ย้อนจั่งซี้จ้า ฝนตกแล้วแดดออก มันสิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาได้สามารถดูดซึมอาหารแล้วไปปรุงอาหาร แล้วก็นำเอาหยังไปเลี้ยงเจ้าของให้มันใหญ่หมดล่ะจ้า อันนี้อะค่ะ เบิ่ง สิแนะนำแบบฟ้าวๆ เด้อจ้ะเด้อ อันนี้สิเป็นต้นดอกไม้ ดอกไม้คล้ายๆ ในตระกูลเบญจมาศจ้า แต่ซุมนี้สิดอกสิน้อย บ่ได้ดอกใหญ่เด้ อันนี้ต้น bieslook นะคะ หรือ chive ในภาษาอังกฤษ ภาษาดัตช์สิเอิ้นว่า bieslook เป็นต้นหอมฝรั่งค่ะ เอาไว้ถ้าใส่ ถ้าซอยใส่ลูกชิ้นปลาอิหยังซี้จ้ะ นี่แอนก็แยกกระถาง ที่จริงมีกระถางเดียว แต่แอนแยกออกจากกัน เพราะถ้าเราแยกจั่งซี้แล้วมันจะเฮ็ดให้กอขยายใหญ่ขึ้นไปเองจ้ะ ก็สิไว้ถ้าใช้เนาะ เป็นผักเสียดส่วนมากที่เป็นผักในสวนนี่สิเป็นผักที่แอนใช้อยู่เรื่อยๆ ค่ะ เป็นผักที่เรากินกับป่นกับแจ่วลาบก้อยจั่งซี้แหมค่ะ สิบ่ขาด มีไว้กินตลอดทั้งปีนะจ๊ะเนาะ ประหยัดเงิน ซื้อเขาเจ้าทุกอย่างทุกแนวก็หลายเงินอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อันนี้ต้นผักพลูคาวจ้ะ ผักพลูคาว หลายๆ คนก็สิรู้จักเนาะค่ะเนาะ รสชาติมันก็สิเป็นส้มๆ จ้า ส้มๆ แต่ว่าแอนน่ะมักกลิ่นมัน แอนก็ว่ามันหอม แต่คนที่บ่มักเพิ่นก็สิว่ากลิ่นมันคาวนะคะ เขาเจ้าเลยเอิ้นพลูคาว แต่มันสิมีพลูคาวตองหรือพลูคาวทองต่อท้ายนะคะเนาะ นี่ก็ได้มา เอามาแต่เบลเยียมค่ะ เอามาปลูกใส่กระถางไว้ บ่ตายเด้อค่ะเด้อ ต้นอันนี้นี่ เอาฮากมันหน่อยๆ ไปหว่านลงทรายก็เกิดค่ะ เกิดง่ายค่ะอีหลี <laughs> แผ่ไวนำ นี่แอนกำลังสิแยกออกจากกระถางนี่ ปลูกอีกจักสองกระถางค่ะ เพราะว่ามันแยกกันโพด แอนก็กินอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ผักอันนี้มัก ส่วนอันนี้เป็นต้นดอกไม้ค่ะ เป็นต้นภาษาดัตช์เขาเจ้าสิเอิ้น vlinderbloem นะคะเนาะ Vlinder หมายถึงผีเสื้อ bloem หมายถึงดอกไม้ มันสิเป็นดอกไม้ช่อ เป็นช่อออกมา แต่ว่าเวลามันบานนี่ มันสิกอใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นมันน้อย แอนเอากิ่งมันมาเสียบไว้แต่ปีกายนี่ ให้มันเกิด แล้วสิย้ายลงดินละ เวลาดอกไม้บานนี่ ผีเสื้อมักสิมาตอมค่ะ ผีเสื้อสิมักกลิ่นมัน มันสิมีกลิ่นหอมนำอ่อนๆ เขาเจ้าเลยเอิ้น vlinderbloem ว่าซั่น มันเป็นดอกไม้ที่เขาเจ้าเว้าว่า มันสิดึงดูดให้ผีเสื้อมาตอมจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไฮเดรนเยีย อันนี้ที่จริงแล้วนี่ มันเป็นง่าน้อยๆ เด้ เป็นกิ่งน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะ ปีกายนี่ ลูกแอนเตะบอลใส่ มันหัก แอนเลยเอามาเสียบไว้ บ่คิดว่ามันสิใหญ่พี่น้อง มันก็ใหญ่ให้ตายว่า เอ้า แม่งคือเป็นตาบ่ยังแท้ อันนี้ผัก เอ้ย ว่านหางจระเข้ แอนซื้อมา แล้วเอามาแยกลงกระถาง มันสิรอดบ่ อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายฝรั่งค่ะ ขึ้นฉ่ายฝรั่ง สะระแหน่ สะระแหน่นะ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็ดอกไฮเดรนเยีย สีชมพูค่ะ ซุมนี่ อันนี้เป็นอันกระเทียมฝรั่งค่ะ ติดมานำ ตอนนั้นไปเก็บมันติดมาสองสามฮาก เอามาเสียบไว้มันก็ขึ้นให้อยู่จ้ะ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเทิง อันนี้ก็ผักหอมป้อม ผักหอมป้อมหว่านตั้งแต่อันเดือนตุลาปีกายจ้ะ <laughs> คิดว่าหน้าหนาวมันคือสิบ่รอดแล้วล่ะ มันก็รอดมาค่ะ แต่มันหังใหญ่ซ่า เดี๋ยวสิได้เก็บโรยก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ นี่ผักแพว ผักแพวมื้อนี้ก็รอดตายมาได้แล้วค่ะ ก็กำลังสิปัวเอาอยู่นี่ มันกำลังแตกใหม่ อันนี้ก็ผักแพว ที่จริงกระถางนี่ผักแพวเบิดล่ะค่ะ แต่ว่ามันตายไปแล้วว่า แอนก็กำลังสิปล่อยให้มันโป่งขึ้นมาเนี่ย กำลังเริ่มโป่งขึ้นมา มาจ้ะ อันนี้ก็ผักแพว อุ้ย ผักแพวคือกันนี่ กระถางนี่ เอาชำไว้เดี๋ยวเผื่อพี่เขาเจ้าเพิ่นมาเอา อันนี้ก็ดอกไม้ค่ะ ดอกพิทูเนีย พิทูเนียมีหลายพันธุ์ค่ะ แอนตั้งใจปีนี้ปลูก บ่ปลูกเจอราเนียม ปลูกพิทูเนียพันธุ์ชนิดเดียว แต่หลายสีค่ะ อันนี้ก็ผักหอมเฮาเบิ่งพี่น้อง ผักหอมซุมนี้นี่แอนปลูกเป็นหลายกว่าครึ่ง โดนกว่าครึ่งปีแล้วจ้ะ เป็นผักที่แอนซื้อมากินเนาะ แอนตัดแล้วแอนเอาฮากมันน่ะ ฮากตรงหัวขาวๆมันมาเสียบดินมันก็ขึ้นใหม่เลย เด็ดไปใส่ เห็นบ่ เห็นฮอยเด็ดบ่จ้ะ เด็ดไปใส่อันแจ่วใส่ลาบก้อยอยู่บ่เซา อันนี้ก็ผักสลัดจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ความแตกต่าง ปลูกพร้อมกันเด้ค่ะ สองกระถางนี่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพของดินที่ซื้อมาจ้ะ ดินคนละชนิด อันนี้ใหญ่ไว อันนี้หัวกะส่ำนี้ <laughs> เอาเสียบแปะมื้อเดียวกันค่ะพี่น้องจ้า มาทางนี้ อันนี้ก็ซื้อมาบ่ทันได้เอาลงดินอยู่ อันนี้โบตันจ้า โบตัน นี่ ดอกพีโอนีนะคะ พีโอเนีย หรือว่าภาษาดัตช์เอิ้น Pioenroos แต่ว่าภาษาไทยบ้านเฮาก็ดอกโบตันล่ะจ้า โบตัน แต่ว่าสิหาอันหม่องลงใบมัน แต่ว่ามีตูมดอกแล้วค่ะ ตูมดอกน้อยๆ แต่ว่าสิบานยามใดบุ อันนี้ก็เป็นผักไทค่ะ เป็นมะระจีน เบิ่งพี่น้อง แอนเอาออก ซื้อมางามงาม พี่เพิ่นเลี้ยงไว้ให้งามค่ะ บาดนี้เอามาออกข้างนอก สองมื้อสามมื้อจ้า เจอพายุ ว่ามันสิตาย ตายแล้วล่ะนี่ นี่กำลังปัวอยู่นี่ มันกำลังสิคืนแล้วล่ะจ้า แต่ว่าก็มันสิจั่งใดเบิ่ง มันแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ แต่ว่าคิดสภาพนี้รอดแน่นอนค่ะ คันอากาศดีนะ รอดแน่นอน ก็สิลุ้นกัน นี่กุหลาบ <laughs> มีอยู่ดอกเดียว ดอกที่สองกำลังบานค่ะ งามคัก มีสองสามใจพุ้น เบิ่งแหน่ ปกติกุหลาบมันสิมีใจเดียวเนาะจ้ะ อันนี้ตั้งสามใจ ลูกสามคนพอดีเลยล่ะ <laughs> นี่ก็ผักแป้นบ้านเฮาจ้า เอา อันนี้มันต้นอีหยังนี่พี่น้อง แอนได้ยินเขาเจ้าว่าคนไทยเขาเจ้าไปเก็บมันเกิดนำป่า มันสิเป็นคล้ายๆ ถั่วพู เอ้ย ถั่วลันเตาป่าจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาเอามาปลูกเป็นไม้ประดับ มันสิมีดอกสีม่วง สีชมพู สีขาวในต้นเดียวค่ะ แอนเอามาปลูกเพราะว่าเขาเจ้าว่ายอดมันเก็บกินได้ว่าซั่นนี่ ก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง มันกำลังงามจ้ะพี่น้องจ้า ปลูกไว้เนี่ย เอาลงดินมาอยู่นำประมาณเดือนหนึ่งแล้วนี่ กำลังงาม กำลังทาวเครือขึ้น เขาเจ้าว่ายิ่งเด็ดยิ่ง เอ้ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกดีว่าซั่น บ่ทันได้กล้าเด็ด เสียดาย <laughs> มีผักแนวอื่นกินอยู่ บ่ทันได้ฟ้าวตองลาวดอกค่ะ เอา มาหม่องนี้ก็สิเป็นบัวบก ได้มานำประตู นำเข้าจากสุรินทร์พุ้นเด้อ เพิ่นเอามาแต่เมืองไทยว่าซั่น ลาวแบ่งให้แอนกระถางนี่ ลาวมาลงกระถางแบบนี้ไว้ รอดบ่รอดก็สิลุ้น แต่คิดว่ารอดอยู่ดอกจ้ะ มันเป็นตางามให้อยู่ เอา อันนี้ก็ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มาหม่องนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นบักตูมแขกแอนจ้า เบิ่งยอดมันเนี่ย นี่ก็ของมักแอนอีกอย่างหนึ่งค่ะ กินกับลาบแซ่บตะนาย โอ้ย มันหอมๆ มันๆ นะคะ ใบมันน่ะ กำลังแตก เห็นบ่ พุ้นน่ะ กำลังแตกดีๆ หั่งเด็ดหั่งแตกนี่ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งสิเด็ดซุมยอดใหญ่ๆ เนี่ยจ้ะ ไปกินก่อน แล้วก็สิปล่อยให้ดอก ไอ้ยอดน้อยมันแตกขึ้นมาจ้ะ มักหลาย เอามาแต่เบลเยียม ต้นนี้อยู่นำแอนมาได้ 4 ปี 5 ปีแล้วจ้ะ แต่มันบ่ใหญ่ให้กว่านี้ เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางเนาะ คันแม่นปลูกบ้านเราปานนี้ก็เป็นพุ่มเพียงหัวแล้วซะไดบุ ของดีค่ะ ของดี นี่ก็ผักแพว อันนี้ชำผักแพวไว้ นี่ก็ต้นหมากมะระ <laughs> แอนซื้อนำเขาเจ้ามาสี่ต้น เบิ่ง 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 มันแตกยอด ของมักนี่ก็ได้ สิเอาอัน หาตาข่ายมากั้นให้ลาวได้ไต่เครือ นี่จ้ะ มาหม่องนี้ก็สิเป็นสลัด แอนน่ะปานผีบ้าแหม หว่านสลัด <laughs> แหง่กันพอเป็นหยัง มันก็เลยต้นน้อย แต่ว่ากินทุกมื้อจ้ะ เบิ่ง ตัดแล้วมันก็ป่งขึ้นมาก็ตัดอีก เบิ่งค่ะ ตัดมื้อเช้านี่นี่ กินทุกมื้อสลัดน่ะ มื้อแลงแอนสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก็เลยตัดสลัดแล้วมีผักชีผักหอม มีครบเครื่องค่ะ ถั่วงอก ถั่วงอก มีลูกชิ้นเนื้อก็เฮ็ดไว้แล้ว กินแทนผักบุ้งขาวลวก เอาใส่อันก๋วยเตี๋ยวแซ่บได้ไหม นี่กระถางนี่ก็งามค่ะ กระถางก็ซื้ออันใยมะพร้าวแบบนี้ค่ะ มาเฮ็ดเอง เฮามีฟอร์มแบบนี้อยู่แล้ว ก็เอามาเฮ็ดใส่แล้วก็ปลูกกระถางดอกไม้ ป๊าป๊า อัน
Kijk naar eten, hè?
Ja, ja.
ตอแซก ลูกคุณชายอันพาไปส่งลูกสาว ทอมไปส่งลูกสาวซ้อมว่ายน้ำ เบิ่งจ้ะ นี่ก็กระถางนี่ อันนี้ก็ดอกพิทูเนียกัน แต่มันเป็นหลายชั้น มันสิมีแบบกลีบเดี่ยว ดับเบิล เป็นกลีบอันซ้อนจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็งาม เบิ่ง นี่อันมาตรงนี้ก็สิคือกันล่ะจ้ะ ผักหอมป้อมอันนี้ ปลูกห่างๆ เพราะว่าแอนกะสิเอาฮากมันจ้ะ หว่านห่างๆ ให้มันลงฮาก ให้มันกอใหญ่ๆ ลงฮากนะ เพราะว่าได้ใช้ฮากมัน ฮากผักชี ลำพังผักชีเองมันก็บ่ได้แพงปานใดจ้ะ กำหนึ่งก็ 2 กำปอนด์ 50 ก็ประมาณ 100 กว่าบาท 2 กำนะคะ แต่ว่ามันสิบ่มีฮาก อันเฮาปลูกเองสิมันก็ได้ฮาก แต่ว่าเบิ่งพี่น้อง มันจะมาดอแต่มันออกดอกแล้วเบิ่งแหน่ แอนสิตัดดอกออกให้มันแตกขึ้นใหม่ เพราะว่าแนวมื้อนี้คันมันออกดอกแล้วเราสามารถตัดออกแล้วมันแตกขึ้นใหม่ได้ค่ะ ฝนมาอีกแล้ว ฝนตั้งเค้ามาอีกแล้วจ้า เบิ่งพุ้นน่ะ ให้มันตกโลด นี่ก็ดอกพิทูเนีย แต่ว่าอีกพันธุ์สองสีจ้ะ เป็นสีแดงกับสีแดง มาค่ะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นต้นพริก นี่ก็พริก อันนี้เป็นบักพริกขี้หนู เป็นพุ่มค่ะ พริกขี้หนูสวนน้อย พี่นุ่นเพิ่นแถมให้มา เบิ่งสิใหญ่ให้บ่พี่น้อง <laughs> แอะแมะแอะแมะอยู่แท้ เป็นพริกขี้หนูซุมหน่วยน้อยๆ จะเอาไว้ถ้าใส่สาคู ใส่หมู ใส่แหนมจั่งซี้เนาะ แต่ซุมนี้เป็นบักพริกพันธุ์นั่น คันแม่นอันอยู่เบลเยียมอันสิเอิ้นพันธุ์อุดร เพราะว่าสมัยนั้นพี่ชนเพิ่นเอามาปลูกแล้วมัน เพิ่นแจกให้เนาะ ต้นกล้ามันจะเป็นนั่น หน่วยสีขาวๆ ขาวๆ อ่อน เขียว เขียวอ่อนแหมจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันหอม แล้วมันเม็ดหลาย มันแน่น เวลาหมากอ่อนๆ มันนี่มันสิบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้ เผ็ดอยู่แต่เผ็ดแซ่บๆ แหม เวลากินนี่คือจั่งเฮากินถั่วนี่ แอนเลยมักเก็บหมากอ่อนมากินเป็นนั่นผักเคียงนี่ โอ้ย แซ่บตะนาย บัดสุกมาบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เผ็ดบ่เอาเรื่องคือกันนั่นก็ได้ เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง อันนี้ก็ดอกพิทูเนียจ้ะ ดอกพิทูเนียแขวนไว้นี่ เนี่ยจ้ะ อันนี้ต้นนั่นแบก ต้นทางโครงการบ้านเขาปลูกไว้ให้ ว่าสิให้ทอมเอาถิ่ม บัดนี้เห็นมันใหญ่กำลังงาม เหลือต้นมันก็เลยเอามันไว้จั่งซี้ล่ะ เพื่อได้เป็นฮ่มเป็นหยังจ้ะ มาบัดนี้ทางนี้ก็สิเป็นต้นดอกไม้อันนี้ล่ะ อันนี้ปลูกเองจ้ะ ซื้อมากระถางน้อยๆ หนึ่งเด้ ปลูกนี่อายุ 2 ปีค่ะ ต้นไม้มื้อนี้ ต้นดอกมื้อนี้ 2 ปี แล้วมันสิพุ่มเป็นพุ่มใหญ่ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นต้นดอกไฮเดรนเยียเนาะจ้ะเนาะ ไฮเดรนเยียนี่สิเป็นพืชที่ถ้าเราปลูกติดกำแพงอิหยังนี่มันสิเป็นดีค่ะ มันสิเป็นดูดซึมความชื้นออกจากกำแพงเฮือนเฮาจั่งซี้นะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮือนเฮาบ่ขึ้นรา บ่มีความชื้นไวจั่งซี้แหมจ้ะ แต่อันนี้แอนบ่มีที่ปลูกเนาะ ก็เลยมาปลูกใส่อันข้างอัน <laughs> กำแพงโรงรถของเพื่อนบ้าน พื้นที่บ่หลาย แอนใช้พื้นที่น้อยๆ นี่แหละให้เป็นประโยชน์ แอนก็เอาต้นอิหยังก่อ บาซิล หรือว่าบาซิลิคุมนะคะ ภาษาดัตช์ ภาษาอังกฤษก็บาซิล เป็นกะเพราฝรั่งจ้ะ เป็นกะเพราเด้อ บ่แม่นโหระพาพี่น้อง กลิ่นสิคือกะเพราเลย เอามาปลูกไว้ ใหญ่ก็ใหญ่ บ่ใหญ่ก็ลองเบิ่งอะนะคะ ส่วนอันนั้นสิเป็นไม้เลื้อยค่ะ ดอกสิเป็นดอกสีม่วง เขาเอิ้นอิหยังน้อ คลิมาติส ว่าซั่น ดอกงาม มันสิแผ่ไปบักใหญ่เลยเด้ค่ะ นี่ มื้อนี้แหละ ทอมสิไปซื้อไม้อันมากั้นตรงนี้ ให้มันเขาได้เลื้อยค่ะ มันสิได้แบบปกคลุมอันนี้นะ มันสิเฮ็ดให้สวนเฮาน่านั่งน่ามองหลายขึ้น อันนี้ก็ดอก มีแต่ดอกไฮเดรนเยียหมดค่ะ อันนี้สีออก อันนี้สิเป็นขาวม่วงค่ะ สีสิเป็นขาวม่วง ต้นนี้ก็ขาวม่วง ดอกสิเป็นงามๆ ดอก อันรูปดอกมัน เดี๋ยวหั่น มันใกล้ๆ สิบาน แอนสิมาซูมให้เบิ่งอีก ต้นนี้ก็เป็นขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน อันนี้สีชมพูค่ะ ต้นนี้สีชมพู ส่วนอันนี้แอนเอิ้นต้นเบญจรงค์จ้ะ กอนี้นี่งามกว่าหมู่เลย เพราะว่าสิมีห้าถึงเจ็ดสีในกอเดียวพี่น้อง แต่ละช่อที่มันออกจั่งปีกายเนาะ นี่ เห็นบ่ ช่อมันเริ่มออก จั่งปีกายนี่ ช่อหนึ่งสิมีทั้งสีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง สีชมพู แล้วก็ออกขาวนิดๆ แล้วก็สิมีน้ำเงินกับม่วงก็สิมีสี่เฉดสีจ้ะ สิมีแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวแอนสิถ่ายให้เบิ่งปีนี้แหละ มันออกเด้อ แอนถึงเอิ้นมันต้นนั้น มันมีอยู่ห้าสี แต่บางช่อก็เป็นคือจั่งเจ็ดสี แอนเลยเอิ้นเบญจรงค์ <laughs> จ้ะ อันนี้ก็สีแดงค่ะ ต้นนี้สีแดง ที่จริงอะ สองกอนี้แอนตั้งใจให้ปลูกสีแดง แต่ว่ากอนี้มันมีหลายสี กอนี้เป็นสีแดงจ้ะ แดง แดงซ้ำกว่าสีชมพูนะ อันนั้นเป็นดอกอันใหม่ที่ป้อมเขาเอามาให้ แต่ว่าป้อมเอ้ย เบิ่งพาทากกินเหลือขึ้นเท่านี้ล่ะ ตอนมันคือป่งขึ้นใหม่ๆ เนี่ยหลายอยู่ แต่ว่าทากไม่ยองมันเหลือส่ำนี้ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ฝนมาแล้วแอนสิเข้าบ้านแล้วเบิ่ง เฮือนแอนก็ที่บ่หลายค่ะ แต่ว่าเฮาก็ใช้ทุกพื้นที่เป็นประโยชน์เนาะ อันนี้ต้นมะเดื่อฝรั่งจ้า หรือต้นฟีกนะคะ ฟีกหรือเฟยขึ้น เฟยขึ้นภาษาดัตช์ ฟีกภาษาอังกฤษ เอาง่ามาแต่เบลเยียมค่ะ เอามาชำไว้ อันนี้ก็อายุ 2 ปีกันค่ะ นี่ อันนี้เป็นดอกไม้ที่อีตันเขาเพาะมาแต่โรงเรียน แต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นลักษณะใด เป็นดอกไม้ที่ตันเขาเอาเม็ดจ้ะ ปลูกเพาะอยู่โรงเรียนกับคุณครู บัดแม่เอามาฮอดเฮือนแล้วแม่เลยเอามาลงกระถาง ขึ้นมาตอนเอามาบ้านน่ะแค่สองใบเด้ค่ะ มีใบเลี้ยงแค่สองใบสามใบ อันนี้ก็เป็น <laughs> พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะ หมากแอปเปิ้ลของพิงค์เลดี้ อีตันมันเอาในมาหว่านไว้ มันก็ขึ้นนี่มันตายว่า ดีใจว่าซั่น โอ้ย พี่น้องฝนตกแล้วจ้า เบิ่งแอนเข้าในเฮือนดอก ส่ำนี้ล่ะจ้า ให้เบิ่ง ให้เบิ่งอัน สวนน้อยๆ อัน สวนใหญ่บ่น้อย เฮาว่าแต่เฮาจัดดีๆ ให้มันเป็นตาอยู่ ให้มันร่มรื่นสะอาดสะอ้าน มันก็เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ สิ่งที่แอนนำเสนอ แล้วมาข้างในบ้านตรงนี้ก็ <laughs> เป็นไม้ประดับเล็กๆ น้อยๆ ที่แอนปลูกไว้จ้ะ บ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด เพราะว่าที่จริงมุมหม่องนี้แอนต้องหาโต๊ะหาหยังมาตั้งเป็นกิจลักษณะ แต่ว่าก็บ่ทันได้หาโต๊ะได้จ้ะ จั่งใดแอนก็ขอฝากคลิปนี้ แล้วก็ขอจบไปแค่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับวันอาทิตย์มื้อนี้ ขอพระเจ้าอวยพรเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ